สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ้งครับบรรยากาศ เดินทางกลับบ้านสงกรานต์ ของวันที่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับ เบิ้งบรรยากาศพี่น้องครับผมคิดว่าปีนี้ครับคนจะเดินทางกลับบ้านกันหลายพี่น้องครับเพราะว่าเหตุผลหลายอย่างพี่น้องครับที่พี่น้องบ้านเฮามาที่มาทำงานอยู่ในกรุงเทพอยู่ชลบุรีระยองอ่าสมุทรสมุทรปราการฉะเชิงเทราจังซี่พี่น้องครับอยุธยา ปทุมธานีพี่น้องครับหลายๆจังหวัดครับที่มาใส่มาเฮ็ดงาน ตามโรงงานตามบริษัทในกรุงเทพพี่น้องครับ คาดว่าจะหลายก็ทุกปีพี่น้องครับเพราะว่ามัน อยากกลับบ้านเฮาง่ายๆพี่น้องครับเพราะว่า มันมีเหตุแผ่นดินไหวนะพี่น้องครับประเด็นหนึ่งอยากไปกลับบ้านไปสงบจิตใจสงบอารมณ์ครับประเด็นหนึ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งครับรถหลายหลายพี่น้องครับรถครับเต็มเลยครับออกมาจากกรุงเทพพี่น้องครับรถบักหลายเลยครับ เต็มเลยครับ สาเหตุที่กลับบ้านหลายก็มีหลายปัจจัยพี่น้องครับเพราะว่าหนึ่งก็อยากกลับบ้านไปหาพี่น้องครับบ้านเฮาครับเพราะว่ากลับกันหลายๆคนครับพี่น้องบ้านเฮากลับกันหลายคนครับก็ไปจะเป็นบ้านร่วมญาติพี่น้องครับบ้านร่วมญาติไปผูกคอต่อแขนให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาครับผูกคอต่อแขนเป็นสิริมงคลครับ ให้อยู่ดีมีแห้งอ่ามีเงินมีทองครับนี่ครับเป็นปัจจัยหนึ่งครับสองก็คือไป สงน้ำสงท่าพี่น้องครับผู้ที่ลงรับไปแล้วพ่อใหญ่แม่ใหญ่หรือว่าปู่ย่าตายายของเฮาพี่น้องครับที่เพิ่นอ่า ลงรับไปเฮาก็ไปสงธาตุเพิ่นครับสงดูเพิ่นนะครับให้เพิ่นอยู่เย็นให้เพิ่นขึ้นสวรรค์ให้เพิ่นได้กลับมาเป็นพ่อแม่เป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา อีกที่พี่น้องครับนี่นะครับเป็นเหตุผลครับสามก็คือเป็นวันร่วมญาติครับอ่าวันร่วมญาติก็คืออาจจะมีกิจกรรมทางอ่าการ ท่องเที่ยวพี่น้องครับท่องเที่ยวพาไปเที่ยวล่องแพเที่ยวชายหาด ตามสถานที่ต่างๆพี่น้องครับ นี่แหละครับแล้วก็มีงานขึ้นก็จะเป็นการร้องรับทำเพลงครับมีคาราโอเกะและพี่น้องครับร้องเพลงครับนี่ครับบรรยากาศ รถล้าเลยครับพี่น้องครับรถครับมาจากกรุงเทพพี่น้องครับ บรรยากาศคนหลาเลยครับมื้อนี้ครับ คนจะเดินทางกลับบ้านสงกรานต์หลายก็ทุกปีพี่น้องครับแล้วก็หลายก็ปีใหม่ที่ผ่านมาพี่น้องครับรถจะเริ่มหนาแน่นจากมื้อนี้ วันที่สิบเอ็ดครับพี่น้องครับจนถึงวันที่สิบสองย่ามมาแรงเลยครับสอดจนถึงวันที่สิบสามเลยพี่น้องครับเพราะว่าบางโรงงานเพิ่นจะหยุดวันที่สิบเอ็ดมื้อนี้ครับหยุดวันศุกร์ครับห้าโมงครึ่งบางโรงงานเพิ่นจะหยุดวันที่สิบสองครับวันเสาร์ครับวันที่สิบสองก็จะเดินทางกลับบ้านกันหลายพี่น้องครับผมเลยคาดว่าวันที่สิบเอ็ด สิบสองครับจนถึงย่ำคืนพี่น้องครับสอดแจ้งเลย คนจะเดินทางกลับบ้านสงกรานต์กันหลายครับพี่น้อง นี่ครับเป็นบรรยากาศ ดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับ บรรยากาศสวยๆครับเดินทางกลับบ้านสงกรานต์ก็ขอให้ทุกคนครับเดินทางด้วยความปลอดภัยครับเดินขับรถขับลาก็ให้มีความระมัดระวังครับพี่น้องครับตรวจเช็คสภาพรถตะของพี่น้องครับอ่าเพราะว่าจะเป็นลมยางครับแบตเตอรี่ระบบไฟในเครื่องยนต์พี่น้องครับสำคัญหลายพี่น้องครับ อ่าแบตเตอรี่ครับสำคัญหลายอ่าแบตเตอรี่เสื่อมก็แนะนำให้เปลี่ยนใหม่เลยพี่น้องครับเพราะว่าการเดินทางมันอาจจะมีการชะลอรถครับพี่น้องครับแบตเตอรี่มันอาจจะเสื่อมไว้พี่น้องครับเฮ็ดให้แบตเตอรี่มันใช้งานเพิ่มขึ้นนี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศเดินทางกลับสงกรานต์พี่น้องครับ เบอร์ข้างพี่พี่น้องครับโอ้รถคนหลายขนาดเลยพี่น้องครับรถหลายขนาดเลยครับข้างพี่ครับ รถหลาย เต็มเลยครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องชื่นชอบกดแชร์กดติดตามด้วย ให้พี่น้องในบ้านเฮาได้เห็นการเดินทางกลับบ้านสงกรานต์นี้นะครับเด้อพี่น้องครับอ่าทุกคนก็เดินทางด้วยความปลอดภัยครับพี่น้องครับโดยเดินทางโดยความสวัสดิภาพทุกคนครับพี่น้องครับตรวจเช็คสภาพรถก่อนเดินทางพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ้านเฮาสวัสดีครับ